อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
ดิฉันโสนใจหาญนะคะ หรือน้อมทานที่ชื่อพ่อครูตั้งให้
ทำหน้าที่อะไรในงานเจคะ
อ๋อมาปีนี้มาทำหน้าที่แผนกแกงค่ะ
เท่าที่รู้จักอาสโนมาเนี่ยอาสโนนี่เป็นคนทุ่มเททำงานตั้งแต่ไพศาลีมาแล้วเนาะ งานไหนก็ตามเท่าที่เห็นคือเต็มที่กับงาน
ค่ะค่ะ
ก็อยากทราบว่าการมาทำงานเจในทุกๆครั้งน่ะ อาโหนมีเป้าหมายอะไร
อ๋อสำหรับตัวเองนะคือ กินเจกินมังสวิรัติเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์ค่ะสุขภาพก็ดีด้วยแล้วก็ มันอะไรอะ จิตใจเราก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย คือเราพอเราทำดีแล้วเราก็อยากจะสื่อสารให้พี่น้องที่ยังไม่เคยทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้หันมาไม่รับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยลองมาอย่างพวกเราอย่างเงี้ยค่ะคือสุขภาพมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็มี จิตที่อยากให้พี่น้องได้รู้นะคะว่าการที่กินเจเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราได้พิสูจน์แล้วว่าตัวเราเนี่ยก็กินมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเพิ่มพลังด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้พี่น้องที่ยังไม่เคยกินเนี่ยอยากให้มาทดลองดูว่ามันจะจริงอย่างที่เขาพูดไหมว่ากินเจแล้วมันจะหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่ค่ะยิ่งทำเหมือนเราเหมือนยิ่งมีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาเจี๊ยบค่ะคือและจิตใจมันก็ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ ต้องเจอผัสสะอะไรต่ออะไรเงี้ยคือเหมือนเรา รู้จักแก้ปัญหาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทางสายนี้คิดว่ามันถูกทางแล้ว ถ้าเราไม่มาเจอพ่อครูนี่เราคงจะหลงไปอีกนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าต้องเดินทางสายนี้แหละให้ สุดสุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ให้มั่นคงเลยเนาะ เห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่าสัตวชีพ
สัตวชีพคือยิ่งฟังพ่อครูตอนนี้ค่ะคือเหมือนพูดเกี่ยวกับเรื่องเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะคือเราก็ยิ่งมีจิตสำนึกว่าโอ้ยังเห็นคนที่เขายังกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขามามองเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันคือมันไม่ต้องไปสัมผัสกับเขาเลยเนี่ยมันบริสุทธิ์น่ะบริสุทธิ์ทาง เนื้อสัตว์แล้วเนี่ยมันจะมีจิตที่เมตตาเพิ่มขึ้น เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ญาติพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้มาทดลองก็อยากให้มาทดลองอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ